ตลาดหุ้นโลกสั่นคลอน ดาวโจนส์ร่วงเกือบ แปดร้อย จุดหุ้นเทคโดนเทขายหนัก พร้อมความหวังที่เฟดจะลดดอกเบี้ยที่กำลังหายไปคุณพร้อมดื่มด่ำกับรายละเอียดที่อาจเปลี่ยนมุมมองการลงทุนของคุณหรือไม่ ตลาดหุ้นในสหรัฐอเมริกายุโรปและสหราชอาณาจักรได้ปรับตัวลดลงอย่างหนักในวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากแรงขายในกลุ่มหุ้นเทคโนโลยี ซึ่งเกิดจากนักลงทุนที่เริ่มวิตกกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยจากธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาหรือที่เรียกว่าเฟด Federal Reserve หลังจากโอกาสที่เฟดจะลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมได้ลดลงอย่างรวดเร็วและน่าใจหายสำหรับผู้เริ่มต้นที่อาจยังไม่คุ้นเคยกับเรื่องนี้ลองนึกภาพดอกเบี้ยของเฟดเหมือนเป็นปุ่มควบคุมใจสู้ของเศรษฐกิจเมื่อเฟดลดดอกเบี้ยมันอาจช่วยกระตุ้นการลงทุนและการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น แต่เมื่อโอกาสลดลงนักลงทุนก็เริ่มเห็นความไม่แน่นอนที่อาจกระทบต่อกำไรในอนาคตโดยเฉพาะในกลุ่มเทคที่เติบโตอย่างรวดเร็ว ตลาดหุ้นสหรัฐร่วงแรงหุ้นเทคกดดันหนักสุดรอบหนึ่งเดือนโอกาสลดดอกเบี้ยถดถอย ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาได้ปรับตัวลดลงอย่างมากในวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยดัชนีหลักทั้ง สาม ได้ปิดตลาดในแดนลบติดต่อกันเป็นวันที่ สาม และเป็นการปรับตัวลงที่รุนแรงที่สุดนับตั้งแต่วันที่ สิบ ตุลาคม ซึ่งเกิดจากการที่นักลงทุนได้เทขายหุ้นเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องพร้อมกับความผิดหวังต่อโอกาสที่เฟดจะลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคม ซึ่งได้ลดลงจาก หกสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงราว ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นแนวคิดเรื่องดอกเบี้ยนี้สำคัญมาก เพราะมันส่งผลต่อต้นทุนการกู้ยืมของบริษัท และหากเฟดไม่ลดดอกเบี้ยตามที่คาดนักลงทุนอาจเห็นว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจช้าลง ซึ่งกระทบต่อราคาหุ้นโดยเฉพาะหุ้นเทคที่มักอาศัยเงินกู้ในการขยายตัวอย่างรวดเร็ว แรงฉุดหลักมาจากหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่เช่น NVIDIA ซึ่งเป็นผู้นำในชิปกราฟิกสำหรับปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ Broadcom ที่ผลิตชิปสำหรับเครือข่ายและ Alphabet ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Google ขณะที่หุ้นในกลุ่มบริการด้านการสื่อสารอย่าง Disney ก็ร่วงลงเกือบ แปดเปอร์เซ็นต์ หลังจากผลประกอบการไตรมาสที่ สี่ ที่ออกมาไม่น่าประทับใจโดยผสมผสานระหว่างรายได้ที่เพิ่มขึ้นแต่ต้นทุนที่สูงขึ้น ดัชนีดาวโจนส์ Industrial Average ปิดที่ สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสองสอง จุดลดลง เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดหกศูนย์ จุด หรือลบ หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ หกพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดจุดสี่เก้า จุดลดลง หนึ่งร้อยสิบสามจุดสี่สาม จุด หรือลบ หนึ่งจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ดัชนี NASDAQ Composite ปิดที่ สองหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบจุดสามห้าห้า จุดลดลง ห้าร้อยสามสิบหกจุดหนึ่งศูนย์สอง จุด หรือลบ สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจ และนี้คือส่วนที่หลายคนมองข้ามไป หากเฟดยังคงอึมครึมกับดอกเบี้ยแนวโน้มการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจอาจไม่สดใสเท่าที่เคยคิดคุณเห็นด้วย หรือไม่ว่าการลดดอกเบี้ยเป็นเพียงการเยียวยาชั่วคราว ตลาดหุ้นยุโรปแดงยกกระดานนักลงทุนจับตาผลกระทบชัตดาวน์สหรัฐ ตลาดหุ้นยุโรปได้ปิดตลาดในแดนลบในวันเดียวกันโดยปรับตัวลดลงจากระดับบวกที่ทำไว้ในช่วงเช้า ซึ่งเกิดหลังจากการปิดทำการของหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐอเมริกา ที่เรียกว่ารัฐบาลชัตดาวน์หรือ Government Shutdown ได้สิ้นสุดลงแม้ว่าจะมีข่าวดีจากผลประกอบการของบางบริษัทแต่ตลาดก็ถูกฉุดลงตามทิศทางของตลาดสหรัฐอเมริกาและความวิตกต่อแนวโน้มเศรษฐกิจโดยรวมสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มสนใจการลงทุนหากรัฐบาลสหรัฐชัตดาวน์มันอาจส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของตลาดโลกเพราะชัตดาวน์ทำให้รัฐบาลไม่สามารถดำเนินงานปกติเช่นจ่ายเงินเดือนพนักงานหรืออนุมัติงบประมาณซึ่งอาจชะลอการเติบโตเศรษฐกิจในวงกว้าง ดัชนี Stoxx หกร้อย ปิดที่ ห้าร้อยแปดสิบจุดหกเจ็ด จุดลดลง สามจุดห้าหก จุดหรือลบ ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัชนี DAX ตลาดหุ้นเยอรมนีปิดที่ สองหมื่นสี่พันสี่สิบเอ็ดจุดหกสอง จุดลดลง สามร้อยสามสิบเก้าจุดแปดสี่ จุดหรือลบ หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดที่ แปดพันสองร้อยสามสิบสองจุดสี่เก้า จุดลดลง แปดจุดเจ็ดห้า จุดหรือลบ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นยังรวมถึงกลุ่มฟาร์มาและไซเอนซ์เช่นเฮิร์กและซีเลนฟาร์มาที่ดีดตัวขึ้นกว่า ห้าถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากการอัปเดตข่าวการเติบโตของบริษัทซึ่งแสดงให้เห็นว่ากลุ่มสุขภาพยังคงแข็งแกร่งแม้ในภาวะตลาดผันผวนขณะที่หุ้นเบอร์เบอรี่ซึ่งเป็นแบรนด์แฟชั่นอังกฤษได้พุ่งขึ้นระหว่างวันแต่สุดท้ายกลับปิดตลาดในแดนลบมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ หลังจากข่าวผลประกอบการที่ไม่ตรงคาด ด้านพลังงานยังคงผันผวนแม้ว่ารายงานจากสำนักงานพลังงานระหว่างประเทศ เยจะชี้ว่าน้ำมันโลกอาจยังไม่ถึงจุดสูงสุด Peak Oil ในเร็วๆนี้ซึ่งหมายความว่าอุปทานยังคงเพียงพอแต่ในขณะเดียวกันนักลงทุนยุโรปยังคงจับตาชุดข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญที่กำลังจะประกาศออกมาซึ่งอาจสร้างความไม่แน่นอนเพิ่มเติมเช่นอัตราเงินเฟ้อหรือการจ้างงาน ตลาดหุ้นอังกฤษร่วงหุ้นพลังงานอ่อนตัวแม้เศรษฐกิจโตเล็กน้อย ตลาดหุ้นลอนดอนได้ปิดตลาดในแดนลบตามทิศทางตลาดโลกและหุ้นกลุ่มพลังงานได้อ่อนตัวลงหลังจากมีรายงานจากสำนักงานพลังงานระหว่างประเทศเยที่เพิ่มคาดการอุปทานน้ำมันโลกซึ่งอาจทำให้ราคาน้ำมันลดลงและกระทบต่อบริษัทพลังงาน ดัชนี เอฟ ที เอส อี หนึ่งร้อย ตลาดหุ้นอังกฤษปิดที่ เก้าพันแปดร้อยเจ็ดจุดหกแปด จุดลดลง หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ดสี่ จุดหรือลบ หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ หุ้นพลังงานอย่างเชลและ บี พี รวมถึงหุ้นกลุ่มการเงินได้อ่อนตัวลงขณะที่ตัวเลข จี ดี พี ของอังกฤษในไตรมาสที่สามโตเพียง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นซึ่งสะท้อนถึงแรงกดดันทางเศรษฐกิจที่ยังคงอยู่เช่นความไม่แน่นอนจาก Brexit หรือต้นทุนพลังงานที่สูงขึ้นแต่บางผู้เชี่ยวชาญเห็นว่า จี ดี พี ที่เติบโตเล็กน้อยนี้เป็นสัญญาณที่ดีว่าประเทศกำลังฟื้นตัวช้าๆแม้จะไม่รวดเร็ว ราคาทองคำร่วง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังตลาดเสี่ยงถูกเทขายกว้างขวาง ราคาทองคำโลกได้ปรับตัวลดลงอย่างหนักโดยถอยลงจากระดับสูงสุดในรอบสามสัปดาห์ที่ทำไว้ในช่วงต้นของวันหลังจากนักลงทุนขายสินทรัพย์เสี่ยงและสินทรัพย์ปลอดภัยพร้อมกันหลังจากการเปิดทำการของรัฐบาลสหรัฐอเมริกานักวิเคราะห์เตือนว่าตลาดทองอาจยังผันผวนต่อหากข้อมูลเศรษฐกิจที่เลื่อนประกาศกลับมาในสัปดาห์หน้าซึ่งอาจรวมถึงรายงานการจ้างงานหรืออัตราเงินเฟ้อที่ส่งผลต่อความน่าดึงดูดของทองคำในฐานะที่เป็นสินทรัพย์หลบภัย ราคาทองคำตลาดสปอต Spot Gold ปิดที่ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดแปดหก ดอลลาร์ต่อออนซ์ลดลงลบ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ราคาทองคำตลาดโคแม็กส่งมอบเดือนธันวาคมปิดที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ลดลงลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาน้ำมันทรงตัวรับมาตรการคว่ำบาตรลูคอยแม้มีสัญญาณน้ำมันล้นตลาด ราคาน้ำมันโลกได้ปรับตัวสูงขึ้นเล็กน้อยหยุดการร่วงลงอย่างหนักในวันก่อนหน้าหลังจากนักลงทุนชั่งน้ำหนักระหว่างความวิตกเกี่ยวกับอุปทานล้นตลาดโลกกับมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียรอบใหม่ที่พุ่งเป้าไปที่ลูคอยล์ซึ่งเป็นบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ของรัสเซียและอาจส่งผลกระทบต่อการส่งออกน้ำมันรัสเซียในระยะสั้นเพื่อให้เข้าใจเพิ่มเติมลองดูตัวอย่างเช่นการคว่ำบาตรนี้คล้ายกับการปิดกั้นทางการค้าซึ่งอาจทำให้อุปทานน้ำมันโลกลดลงชั่วคราวแต่ในขณะเดียวกันหากอุปทานล้นตลาดจริงก็อาจกดดันราคาให้ลดลงได้ เบรนท์ส่งมอบเดือนมกราคมปิดที่ หกสิบสามจุดสองสี่ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าห้า ดอลลาร์ ดับเบิลยู ที ไอ ส่งมอบเดือนธันวาคมปิดที่ ห้าสิบเก้าจุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ ดอลลาร์อ่อนค่านักลงทุนลังเลทิศทางดอกเบี้ยสหรัฐ ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาได้อ่อนค่าลงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักอื่นๆหลังจากการสิ้นสุดของรัฐบาลชัตดาวน์สหรัฐอเมริกาทำให้นักลงทุนกลับมาจับตาข้อมูลเศรษฐกิจที่จะทยอยเปิดเผยออกมาซึ่งยังคงมีความไม่แน่นอนเกี่ยวกับผลกระทบระยะยาวต่อความเชื่อมั่นในค่าเงินดอลลาร์ ดัชนี Dollar Index ดี เอ็กซ์ วาย ปิดที่ เก้าสิบเก้าจุดหนึ่งสี่ ลดลง ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ดอลลาร์เยนปิดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดสี่สาม เยนลดลงลบ ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ยูโรดอลลาร์แข็งค่าขึ้นที่ หนึ่งจุดหนึ่งหกสามแปด ดอลลาร์เพิ่มขึ้นบวก ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ แม้โอกาสการลดดอกเบี้ยของเฟดจะลดลงแต่โมเมนตัมของดอลลาร์ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยก็ลดลงตามไปด้วยหลังจากความไม่แน่นอนทางการเมืองภายในประเทศคลี่คลายลงชั่วคราวซึ่งอาจทำให้เงินทุนไหลไปยังสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้นแต่บางคนอาจโต้แย้งว่าดอลลาร์ยังคงแข็งแกร่งในฐานะเงินสำรองโลกและการอ่อนค่านี้เพียงชั่วคราวเท่านั้น และนี้คือส่วนที่อาจสร้างความเห็นต่างคุณคิดว่าการลดดอกเบี้ยของเฟดเป็นเพียงการแก้ไขปัญหาชั่วคราวหรือมันจะนำไปสู่การฟองสบู่เศรษฐกิจใหม่ แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง เราอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับนักวิเคราะห์ที่บอกว่าความขัดแย้งทางการเมืองอาจเป็นโอกาสในการลงทุน อ้างอิง ซี เอ็น บี ซี เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอ็น บี ซี ดอท คอม สแลช เวิลด์ สแลช Reuters เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท รอยเตอร์ส ดอท คอม สแลช มาร์เก็ต สแลช โกลบอล ขีด มาร์เก็ต ขีด ดาต้า สแลช อ่านข่าวที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์หุ้นทั่วโลกทั้งหมดได้ที่นี่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช มันนี่แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช แคตตากรี สแลช นิว ขีด อัปเดต สแลช สต็อก สแลช